ยายจิ๋วตัดเบิดกอก็สิกินบ่เบิดเนาะจ้ะ ยายจิ๋วก็สิเด็ดเอาใบเพิ่นก่อน พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่ ต้นเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ หัวเพิ่นก็น้อยๆนึง สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศนอร์เวย์จ้ะ มื้อนี้ยายจิ๋วพาเข้าครัวจ้ะพี่น้อง ได้สุกินีมาจากกันร้านเอเชียเนาะจ้ะ ยายจิ๋วก็สิเอามาอั่นชุบแป้งทอดจ้ะ นี่จ้ะก็มาหั่นเป็นแว่นๆก็บ่ต้องหนาแรงเนาะจ้ะ เวลาทอดเดี๋ยวเพิ่นสิบ่สุกเนาะ นี่จ้ะ หั่นเป็นแว่นประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้วก็เอาคลุกกับแป้งสาลีจ้ะ คลุกทุกแผ่นเลยจ้ะ ทั้งสองด้านเนาะ ประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนจ้ะ มาเตรียมแป้งเลยจ้ะ แป้งไว้ถ้าชุบทอดเนาะจ้ะ ยายจิ๋วบ่ได้มีแป้งอันทอดกรอบเด้อจ้ะ ยายจิ๋วสิปรุงแป้งเอง แป้งชุบทอดยายจิ๋วก็สิมีไข่จ้ะ ตอกไข่ไปหน่วยหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่แป้งสาลีจ้ะ ยายจิ๋วอั่นสุกินีลูกหนึ่งเนาะจ้ะ ยายจิ๋วก็ใส่แป้งประมาณสองช้อนจ้ะ สองช้อนโต๊ะ แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ปริมาณมากน้อยจ้ะ แล้วก็ใส่พริกไทยจ้ะ บ่มีสูตรตายโตเด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่มักไผมักมันจ้ะ ผงปาปริก้าจ้ะ แล้วก็เกลือหยิบมือหนึ่งนี่แหละจ้ะพี่น้อง คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำจ้ะ น้ำเย็นจัดจ้ะ สิได้เฮ็ดให้แป้งกรอบเนาะจ้ะเนาะ เป็นสูตร เป็นสูตรแป้งกรอบจ้ะ ต้องใส่อันน้ำเย็นจัด ความเหมือนเข้มข้นก็แล้วตั้งแต่มักเนาะจ้ะ ถ้าข้นเกินไปก็หยอดน้ำนะจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วก็เอาบวบที่เราอั่นคลุกแป้งไว้แล้วจ้ะ ลงชุบ แล้วก็ทอดเลยจ้ะ ทอดจนให้เหลืองทั้งสองด้านเลยจ้ะ ใส่ไฟกลางจ้ะ ถ้าใส่ไฟอ่อนเดี๋ยวมันสิอมน้ำมันเนาะจ้ะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋วก็สิทอดปลานำเด้อจ้ะ บ่ได้ทอดแต่อั่นบวบสุกินีจ้ะ เสร็จแล้วก็ทอดปลากันเลยจ้ะ ปลาเป็นปลาทะเลเนาะจ้ะ ยายจิ๋วหมักไว้แล้วก็เอามาชุบ อั่นเกล็ดขนมปังจ้ะ ลงทอด ปลานี่ใช้เวลาทอดบ่โดนจ้ะพี่น้อง บ่ได้อั่นแล่ชิ้นหนาเนาะจ้ะ เพิ่นสุกง่ายอยู่ พอเหลืองๆก็กลับด้านเลยจ้ะ ใส่ไฟกลางคือกันจ้ะตัวนี้ นี่จ้ะ สีเหลืองกำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยได้ที่แล้วทั้งสองด้าน แล้วก็ตักขึ้นเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะพี่น้องจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเมนูสุกินีชุบแป้งทอดเนาะจ้ะ แล้วก็ปลาจ้ะ ปลาทะเลทอดเนาะจ้ะ ขาดอัน ผักสลัดขาดผักใบเขียวจ้ะยายจิ๋วเข้าสวนเก็บผักก่อนจ้ะ ไปจ้ะพี่น้องเข้าสวนกันจ้ะ คือเก่าคือเดิมละจ้ะพี่น้อง กับกระตาห้าง เข้าสวนหาเก็บผักก่อนจ้ะ เก็บผักไปกินเป็นสลัดก่อนจ้ะกับข้าวมีแล้วแต่ว่าบ่มีผัก กินบ่ได้จ้ะ ขาดผัก ต้องมาหาผักไปกินก่อนจ้ะ มื้อนี้ยายจิ๋วสิเก็บสลัดอันนี้เบิ่ง นี่จ้ะพี่น้องสลัดใบหยิกๆนี่ จักแม่นเพิ่นซื้อหยังดอกยายจิ๋วสิหักเอาแต่ใบมันเด้อให้พี่น้อง เด็ดเอาแต่ใบเพิ่น เอาผักหลายๆอย่างจ้ะ สิเอาไปเฮ็ดเป็นสลัด นี่ก็สลัดอีกแบบนึงเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยคืออั่น คือสลัดบ้านเฮาน่ะจ้ะ ต้นมันเนาะแต่ว่ารสชาติยายจิ๋วก็บ่ฮู้ ยายจิ๋วบ่ทันเคยลองซิมอยู่จ้ะปลูกปีแรก นี่จ้ะอุ้ยอ่อนๆ เอาอย่างละนิดละหน่อยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันหลาย นี่ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะนี่ แบบห่อนี่นี่ ใบเพิ่นต้นเพิ่นมันสิห่อน่ะจ้ะเนี่ย เด็ดเอาใบมันคือเก่าละจ้ะ ปล่อยให้เพิ่นห่อก่อนเนาะ กำลังงามพี่น้องจักหน่อยก็กินบ่ทันคือเก่า จ้ะอ่อนดีดี แล้วก็ต้นหอมคือเก่าล่ะจ้ะ สามสี่ต้น นี่จ้ะบ่ทันครบอยู่พี่น้องมาเอาสลัดนี่ก่อน นี่เพิ่นก็ขึ้นโคนแล้วล่ะถ้ายายจิ๋วตัดเบิดกอก็สิกินบ่เบิดเนาะจ้ะ ยายจิ๋วก็สิเด็ดเอาใบเพิ่นก่อน โอ้ยอ่อนดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเนี่ย นี่จ้ะได้ละสลัดเช้านี่ สลัดสี่ชนิด กับแรดิสแล้วก็ต้นหอมไป ออกมานี่ก็มาเห็นแรดิส โอ้ยทากเพิ่นลงแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นทากมันกินหัวมันเบิดแล้วบ่ มันกันน่ะโอ้ยทากเบิ่งแหน่พี่น้อง ทากยังเกาะอยู่ ทากมาพอแล้วเนี่ยมันสิกิน แรดิสยายจิ๋วเบิดแล้วนี่ทากนี่ ยายจิ๋วต้องถอนซะแล้วพี่น้องเอ๋ย เอาไว้นี่ก็สิบ่ทันทากเพิ่นสิกินเบิดก่อน ถอนเพิ่นออกจากผักชีก่อน ปลูกหลายอย่างหลายกับ บ่มีอันใดเป็นหัว นี่ก็งามแต่ต้นมัน อ้ายพี่น้องเบิ่ง ทากมาพอแล้วมันก็บ่ยั้งแล้ว อันนี้ก็ใหญ่ตั้งแต่ต้นมันเนาะโอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่ ต้นเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ หัวเพิ่นก็น้อยๆหนึ่ง นี่จ้ะ เออก็พอได้อยู่ พอได้กินเป็นผักอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งแน่นี่ อันใดเพิ่นอยู่ห่างกันเพิ่นก็หัวสิอยากใหญ่อยู่นั่นจ้ะโอ้หัวใหญ่หัวใหญ่ จ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้องมันหลายแล้วมันสิกินบ่เบิดมื้อใหม่จังมาเก็บไปกินใหม่ๆสดๆบ่ต้องแช่ตู้เย็นเนาะจ้ะเก็บสดๆจากสวนจ้ะพี่น้อง พูดน่ะเต็มกระตาคือเก่า ว่าสิบ่เอาหลาย เข้าครัวกันจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้าสลัดสดๆจากสวนยายจิ๋วจ้ะ ในนี่ก็สิมีสลัดสี่อย่างเนาะจ้ะสี่ชนิดแล้วก็แตงกวาแล้วก็บะเขือเทศ และดิสจากสวนจ้ะ สลัดอันยายจิ๋วก็ใส่ น้ำมันมะกอกใส่เกลือใส่พริกไทยจ้ะแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็กระเทียมสับนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องเบิ่งเมนูอาหารเช้ายายจิ๋วจ้ะ สุกินีทอดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ นี่จ้ะสลัดสดๆจากสวนมาจ้ากินข้าวนำยายจิ๋วจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องยายจิ๋วในเด้อจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องบ๊ายบาย